ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ นุกช่วยน้องไว้ไม่ทันนะคะ ช่วยน้องไว้ไม่ทัน คือวันนี้นะคะ วันนี้จริงๆแล้วช่วง ช่วง ช่วงเช้าอ่ะ คิดว่าจะเอาน้องไป ไปที่คลินิกใกล้บ้าน แต่ว่า <coughs> คุณหมอเขาเข้า ห้าโมงถึงเที่ยงอ่ะ เขาถึงจะเข้า ก็เลยคิดว่าถ้าจะช้าขนาดนี้ก็รอ รอไปในเมืองเลยดีกว่า ที่โรงพยาบาลสัตว์ เผื่อเขาจะมีตรวจเลือดตรวจอะไรเนาะ ทีนี้ก็รอเพื่อน รอเพื่อนมารับ เพื่อนก็มานะคะ กำลังจะออกไปกันแล้ว จะเข้าไปเอาน้องอีกทีนึง น้องอยู่ในกรงเนาะ น้องอยู่ในกรงข้างบ้าน คือ เขาก็นอน นอนพักดีๆของเขานั่นแหละค่ะ ถ้าเขาอยากลุกเดินเขาก็ลุกเดิน นุกก็คิดว่า เออ เดี๋ยวก็คงไปหาหมอคงจะไม่เป็นไร แต่ แต่ตัวน้องเย็นนะคะ ตัวน้องเย็น ทีนี้พอจะเอาน้องไป คือน้องหมดลมแล้วนะคะ น้องหมดลมแล้ว นุกก็ นุกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ชั่วข้ามคืนเอง เพราะว่ากลางวันเขายังเล่นกระโดดโลดเต้นดีๆอยู่เลยกับเพื่อน แล้วก็พอตกเย็นมานุกเห็นเขานอน เขานอนนุกก็คิดว่าเขานอนเล่นนอนพักผ่อนปกตินะคะ ก็ เอ่อ ก็สังเกตอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมน้องไม่ลุกขึ้นมา หยอกกันหรือว่ากินอาหารอะไรนะคะ ก็เลยเอาผ้าไปห่มไปอะไรให้เขา แต่ก็ใจไม่ดีแล้วล่ะ คิดว่า เอ๊ะ มัน มันก็ผิดปกติ แต่เราก็เอาน้องไปหาหมอไม่ได้ เพราะว่ามัน มันดึกแล้วนะคะ มันดึกแล้ว มันเป็นทุ่ม หมอก็ปิดหกโมงครึ่งนะคะ มันทุ่มแล้วนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็ เขาก็ยังเดินอยู่ เขาก็ยังเดินอย่างที่เห็นในคลิปที่ว่านุกเอาเข้าไปอาบแดดตอนเช้าอะค่ะ ก็กำลังจะพาเขาไปพบหมอนั่นแหละค่ะ เพื่อนก็ เพื่อนก็มาแล้วจะไปกันแล้วนะคะ คือตอนสายๆก็ไปดูอีกอยู่นะคะ เขาก็ยังนอน ปกติอยู่ก็ไปดูอยู่ เขาก็ลืมตาดูเรานะคะ ก็ มัน มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยไม่รู้สาเหตุเลยว่าเพราะอะไรนะคะ ชั่วข้ามคืนเองนะคะ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยชีวิตน้องไว้ไม่ได้นะคะ จริงๆไม่อยากเอาภาพแบบนี้ให้ดูเลยนะคะ แต่ว่า คือก็อยากให้ อยากให้รู้อะนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เรื่องราวอะไรยังไง ก็เลยมีภาพให้ดูนิดหน่อยนะคะ สำหรับน้องก็ ฝั่งน้องใกล้ๆนะคะ ใกล้บ้านนี่แหละ อยู่ตรงหน้าบ้านนี่เองนะคะ คือ วันนี้เสียงประทัดดังมากนะคะ ดังมาก นุกก็เลยต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นคลิปของ อ่า แม่คำแก้วและลูกนะคะ แม่คำแก้วเขาจะมา แม่คำแก้วเขาจะมารอเล่นกับลูกเขาแบบนี้ทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ